สวัสดีครับ เรามาเล่น dragonball แล้ว มันมีอัปเดตเว้ย ผมก็เลย อยากอัดคลิปขึ้นมาว่าเผื่อมีอะไรให้ถลุงเล่น เพราะว่ามันจะครบรอบ10 ปีแล้วใช่ปะ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ผมเพิ่งอัพแพทเสร็จเลย โหลดน่าจะนานอยู่นะ โหลดเสร็จแล้ว เหมือนเดิมเลยไหมเนี่ย ทำไมไปดูเหมือนเดิมจัง ผมไม่ได้จะอวด ผมชอบ dragonball ใช่ไหม นี่ เครสโทรศัพท์ อันนี้ของปลอมนะ ของแท้ไม่รู้ไปซื้อที่ไหน มันไม่ค่อยมี official dragonball ปะ แต่ผมไปซื้อที่ของแท้มา นี่ เสื้อ dragonball ไดมะ รีวิวในนี้ สวยปะ นี่จริงๆหน้าใส่ผมใส่ไง ใส่เสื้อไปเลย ซื้อมา2ตัวนะ จาก Uniqlo ตัว590เป็น dragonball ไดมะ แต่เหมือนอันนี้จะไม่ใช่ไดมะนะมันเป็น dragonball ภาคแรกนะ ไดมะผมก็ยังไม่เคยดูด้วย ไม่เห็นซุนโกคูเว้ย อย่างเงี้ย เห็นปะ เสื้อสวยก็ต้องอุดหนุนสักหน่อย โอเค <laughs> เด็กหือ ลุยกันว่ามีอะไรใหม่บ้าง ไหนวะ มี300กว่าเพชรเลย โอ้ยได้ปู่ด้วย ได้8เพชรกับปู่อุ้ย เปลี่ยน UI ใหม่ว่ะเห็นปะข้างล่างไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปต่อสู้สักแมตช์หนึ่งว่ามีอะไรต่างไปบ้าง ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีกาชาใหม่ อันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปนะถือว่าขอโทษด้วยเพราะว่าผมเปิดไปผมก็ได้จีเลนมา2ตัวก็ได้ไอตัวนี้มา2ตัวการันตีมันตัวหนึ่งแล้วก็ดวงอีกตัวหนึ่ง หรืออันสุดท้ายไม่การันตีหรือเปล่าไม่รู้ด้วยนะ แต่ได้มา เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีว่ามีอะไรบ้างปัจจุบันนะจากไม่ได้ทำมานาน นี่ลองเลื่อนดู ผมไปไออะไรนะเพชรแดงปะผมไปแลกตัวนี้มาไม่รู้ดีเปล่ามันเท่ดิเลยเอามา แล้วก็แลกไอตัวนี้มา เดี๋ยวนี้ แต่มันจะมีคนเขาบอกว่านี่ทำได้นี่ไหม ปลดไป1ทางแล้วเอ้า ยังไม่ได้ปลดว่ะแต่มีซ้ำอยู่ นี่ผมไปได้นี่มา นี่เขาบอกว่าอันเนี้ยเก่งผมก็เลยแต่ผมมีอยู่แล้วผมก็เลยไม่ได้แลก แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ผมยังไม่รู้ว่ามันเก่งยังไงผมกำลังพยายามหาวิธีเล่นกับมันอยู่ เอ้าผมหาไม่เจอนะ มันอยู่สีม่วงผมจำได้ นี่ไง โกคูตัวนี้เบจิต้าไซยะ2โอเคไปลองเล่นกันดีกว่า อัปเดตใหม่อันนี้มันเป็นกิจกรรมเดิม ลองกดเข้าไปดู อีเวนต์อ่ะ โอ้ยเปลี่ยน UI ข้างล่างใหม่ มันก็ แบบเดิมเท่กว่าปะ ไม่รู้ดิ อันนี้ไม่ดูอันเล็กกระจิตนะ แบบเดิมเป็นยังไงแล้ววะ ผ่านไปแป๊บเดียวลืมแล้ว อีเวนต์ใหม่มีอะไร อันเนี้ยนะ อ๋อ ฮะ ECA อะไรวะ มันให้อะไรอ่ะ ผมเล่นไปแล้วอ่ะ แปลว่าสองตัวนี้ต้องมีอะไรนะ ผมขอไปดู เว็บไซต์แป๊บนึง ว่าไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรบ้าง แต่ไปลองเล่นกันหน่อยดีกว่า ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนอะไรไปเยอะอยู่ ผมอยากไปดูไอ้นี่ด้วย ให้ดูตัวใหม่ต้องดูตรงนี้ อ่ะ ไม่มี แล้วเราไปเล่น อะไรดี ไอเก็บเพชรแล้วกัน กาชาก็มันไม่ได้เปิดอะไร พอเปิดไปแล้วอยากจะเก็บเพชรไว้ละ ไปเล่นไอ้ด่านอะไรวะเก็บปู มาผมไปเล่นด่านหนึ่งมาผมไปเลือกด่านหนึ่งมา ผมจะลองจัดทีมไอเบจิต้ากับโกคูอะไรสักรอบหนึ่ง เมื่อกี้ผมไปเห็นคนใช้ อนิมอลเบิลนะไม่เป็นไรกำลังสั่งมาใหม่อยู่ ผมเห็นคนเขาใช้ไอ้นี่เป็นลีดอ่ะผมเลยอยากลองบ้าง นี่ แล้วก็ใส่เบจิต้ากับโกคูเมื่อกี้เข้าไป มันคือแคทอะไรนะตอนนี้มาจินบูปะ มาจินบูเซกา สองคนนั้นมันอยู่มาจินบู มาจินบลูนี่ผมมีเยอะอยู่นะ อยู่จริงด้วย อ่ะลอง แล้วเราจะเอาใครเข้าไปต่ออีกดี โกฮังแดงไหม แล้วก็เอา ผมชอบตัวเนี้ย นี่คือทีมนี้เหรอ ก็ดูเท่อยู่นะ ส่วนหัว ก็เอาเป็น ไอ้นี้มันเพิ่มมาจินบูหรือเปล่า โอเค เอาตัวนี้ Let's go ลองเล่นดูเลยแล้วกัน หุย ดูข้างล่างดิ ข้างล่างเปลี่ยนใหม่ ตัวนี้มี3ตัว next up ก็คือ3 turn แรกเหรอ เป็น3ตัวนี้โอ้บอกอย่างนี้นะ ลูกแก้วตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นิดหน่อย โอ้ยฉากต่อสู้ก็เปลี่ยน เป็นหัวหน้าทีมแต่ละคน ลูกแก้วแสบตามาก มันปรับตรงไหนวะ ไม่รู้ อ่ะ ไปลองดู กดดูได้เหมือนเดิม Defense โอเค อุ้ย โคตรเท่เลยดูดิ ยิงซุ่ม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  เฮ้ยเฟี้ยว เอาแต่ไอ้ลูกแก้วตัวกลางไม่เต็มนะ โอ้ยมันกลายเป็นมืดไปเลยวะ โอ้โหกูไม่ได้อยากได้มืดตรงนี้อะดิ <laughs> มืดมืดตึบเลย อยากได้มืดตรงลูกแก้ว เดี๋ยวไปปรับใหม่ไม่เป็นไร ไหวปะวะเนี่ย มันดูโหดจัง ตัวแท้งเราก็ไม่ขึ้นเลยสักตัว มันปรับเมนูได้เลยปะ อยากปรับตรงต่อสู้เราต้องรอเล่นจบอีกเหรอ มันก็11 ล้านอยู่นะ ผมมองไม่เห็นเลย กว่าจะสู้จบ โอ้ตัวนี้น่าจะไม่เหมาะกับทีมนี้ เบาหว่องเลย อันนี้คือการจัดมั่วๆนะครับ อย่าถือสากันมาก ไม่ค่อยได้อ่านอะไรด้วย โอเค อุ้ยได้ลองแล้ว 330,000 350,000โอ้โหแล้วยังไม่นี่ขนาดไม่เต็ม100 เปอร์เนี่ยมีป้องกันอะไรไหม โอ้ต้องเอาเบจิต้าอ๋อ เอาใครไปแทงดีวะ อย่างนี้ป่ะ แต่ผมชอบไอ้ตรงลูกแก้วนี้มากเลย สวยกว่าเดิมเยอะเลย เอาโกเทนครูซใช่ไหมมันชื่อนี้ไหมลืมไปหมดละ อวดเสื้อต่อ จริงๆน่าจะใส่มาอัดคลิปเลยนะ มานั่งอวดอย่างนี้ อยากได้ตัวนี้นะแต่ผมมากลับมาเล่นไม่ทัน เลยอดซะ เท่ดีนะ แต่เพชร อาจจะเปิดไม่ได้หรือเปล่าถ้าถึงตรงนั้น8.5 ล้านเนี่ยนะ เบาจัง9 ล้าน ผมไม่ค่อยเก็ตกับเกมนี้ตรงที่แบบเวลาคนบอกว่า ตัวนี้เก่งอ่ะมันเก่งยังไง เก่งคือโดนตีไม่เข้าโจมตีแรงหรือว่าแบบ ยังไงอ่ะแบบ ผมไม่ค่อยเก็ตเรื่องนี้ไป เราได้ตัวแทงมาวะ เอาไม่ถึงด้วย แปลว่าไอ้โกเทนพวกนี้มันไม่เหมาะกับทีมนี้เลย โอ้ถ้าไม่ติดถ้าไม่ตายนี่คือแบบว่า ตีศูนย์เลยนะ ตัวนี้ตีแรงจุง ตีไม่เข้าหรอก พี่คือเทพเจ้าตัวนี้ เพื่ออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ แรงจุง จริงๆต้องเอาไอ้นี่มาวะ โกเทนอีกอันหนึ่งโกเทนสีม่วง เพราะมันไม่ลิงก์กับไอ้เขียว โอ้เหลือเลือดนี้เอง ทำไม่ได้ ยีอย่างที่ แล้วโคตรแรงอะเนี่ย20 ล้าน นี่คือของเราเหรอ อ๋อมีสองล่างเหรอ ลิงก์กับตัวไหนดี ได้หมด จะเอาเขาไปแทงเลยไหมหรือเอานี่แทงเลย ถ้าผมเสียดายลูกแก้วอะ แทงได้แหละอยากลองว่ะ ให้พ่อหนุ่ม ไม่เอาเสี่ยง กลัว รับลูกแก้วแบบนี้ดีกว่าอิ่ม ส่วนกลับ ผมชอบคนนี้ตัวนี้นะ มันโหดดิ ไซยสามแองเจิล ตอนนี้ผมกำลังงงกับ แอนิเมชันอยู่ ว่ามันจะสื่อถึงอะไรบ้าง อัดเกมนี้แล้วกูง่วงตลอดเลย โอ้15 ล้าน เอเบจิต้านี่ก็โหดใช้ได้นะ ไอตัวฝั่งโน้น ถึกเวอร์ เฮ้ย กำลังจะพูดว่าแบบเมื่อกี้มันจะเบิ้ลอีกเหรอ แล้วมันก็ไม่เบิ้ลกูเคยเสร็จแม่งไม่เบิ้ลเลย แต่ก็ดีนะทำไอคอนแบบว่าเบิ้ลให้ดูอ่ะมันก็ดูเป็นอะไรที่ไอ้นั่นดิ อ้าว ไม่ขึ้นเฉย What the hell อะไรนะเน็ตไม่ดีว่ะ ปิดเพลง มาต่อ เอาเป็น เอ๊ะลิงก์กันได้ปะโอ้ไม่ลิงก์กันด้วย สี อ้าว เมาเบิร์ดมันเลือกให้เลย ไม่พอ ไอ้ตัวนี้ไม่น่าเอามาปะ แต่ก็น่าจะผ่านแหละ โอ้ตีแรงขึ้นเรื่อยๆเว้ย เสียงเกม ไม่น่าดังแล้วนะ ดังไปก็ไม่ทันละอาจจะเสร็จแล้ว มีแหลกด้วย แหลกนี่เป็นที่อะไรอินเทอร์เน็ตเหรอ ป่าผมเปิด POE 2ไว้ด้วย ค้างไปแล้ว2หลอด คิดว่าไอ้นี่จะแทงได้ไหม โดนตีดอกเดียวตายนี่จบแล้วนะ เฮ้ยได้อยู่ มาปิดกันเถอะ เราจะเอา Angel Tank เหมือนเดิม ดิจิต้าไปตรงกลางAngel นี้ สีฟ้ามันไม่ได้ อันนี้ก็ได้ ไอ้นี้สีเขียวอ๋อไม่มีใครสีม่วงอยู่แล้วนี่เอ้า เพิ่งเห็นนี่สีม่วง โธ่เอ้ย เต็มกราฟไปซะแล้วเมื่อกี้ ชนะละ Angel อยู่ข้างหน้านี้ปลอดภัย แม่งโหดจริงนะเว้ยไม่มีใครแบบตีแม่งเข้าแล้วแต่เล่นมา150,000 150,000เมื่อกี้ กำลังพูดเลยว่าไม่มีใครตีแม่งเข้าเลยแต่เล่นมา จัดให้ซะ เรียบร้อยนี่คือจบยัง มีร่างลิงด้วย ลิงแดง เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ให้มีคนแทงให้เรา เฮ้ยแต่เมาส์อ๋อเมาส์เป็นของแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะ ลิงก์น่าจะจบแล้วปะ ตัวสุดท้าย ไอ้นี่ก็หลบเก่ง18เบาหว่องเลยนะ อยากลองให้เบจิต้ารับ damage บ้างวะ ตีแรงจังวะ อยากได้อะไอ <coughs> lead skill มันดีนะ เสียดายนะ ไม่ได้มาลองเปิดดู ที่ผมพยายามเก็บไปครบ1,000เพชรนะวันแบบตู้10 ปีมาเดี๋ยวอัดคลิปมาเปิดให้ดู เปิดให้ดูแน่นอน บางคนชอบบอกให้ผมดองเพชรแต่ประเด็นคือผมมีด่านอีกเพียบเลยที่ผมไม่ได้เล่น ไม่ต้องห่วงผมมีเพชรแน่นอน ตอนนี้ที่ติดก็คือผมไม่มีปู่ ผมไม่มีตัว up skill เท่าไหร่ ผมพยายามปั้นตัวของผมอยู่ มาลอง ถ้าแม่งตาย จะฮามากเลยปะ ไม่น่าตายหรอกมั้ง ลูกแก้วก็ไม่มีวะ เอางี้กัน สีเขียวอยู่ข้างล่าง มา เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะดีจัง มันคือ passive ของเบจิต้าหรือเปล่า เฮ้ยถ้าเป็น passive เบจิต้านี่โกงมากเลยนะ เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอยากรู้ เกิดข้อสงสัยในใจ หลอดเดียว เฮ้ยเอาคนเดียวเลยอ๋อ เบิ้ลแบบเบิ้ลฉ่ำ เรียบร้อย นึกว่าจะเป็นลิงทอง เกมนี้เล่นไม่เคยไม่ง่วงอ่ะเอาจริงปะนี่ไม่อัปเดตสักทีนี่ไอเรื่องโหลดนาน22 นาทีแล้วอ่ะ อ๋อผม stop ไปด้วย ได้ตัวอะไรมา7 ใบไปรู้ ผมอยากได้ จีเลนน้ำเงินไอจีเลนเขียวอ่ะมันคือตัวจีเลนเขียวปะ ตัวนี้อ่ะ โอ้เอ้ยนึกว่าจีเลนเขียว ไม่ใช่ตัวเจ๊อุ้ย ก็ไม่แย่เด้อ ไม่แย่ไม่แย่ เฮ้ยใช้ได้เลยตัวนี้ เปิดเลยกันมันครบ7 ใบพอดีเนี่ยอยากได้พอดีเลยไอโกคูแดง ชอบเท่ดิ ไม่น่าได้ น่าจะเกลือสนิทสิทธิ์หามลง ไม่ได้ไปจีต้าเพียบเลย อัพ skill ได้ไหมเนี่ย แต่ไม่ทันแล้วอะผมปั้นจนเสร็จแล้ว ซุปเปอร์ไซย่ามันต้อง2ด้วยอะ โอเค กาชาก็แบบเมื่อกี้ก็ปกติ ไม่มีอะไรละ แต้มเพื่อนครบ 20,000 ยัง อันนี้ดีมากเลยนะผมใช้จนหมดละไอ้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า rate drop มันเป็นยังไงนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไอ้เงินที่มันแบบเป็นเงินมหาศาลอะไม่ได้เลย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อัปเดตเกมใหม่ไม่ได้ให้ดูแค่นี้แล้วก็มาอัปเดตทีมปัจจุบันด้วยเพื่อทำคลิปอะไรเพิ่ม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วบายครับ